ก่อนหน้านี้ทางพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรไลฟ์สดซัดเดือดประเด็นโน้สอุดมแต้พานิชผู้ทอล์กโชว์ถึงเรื่องพอเพียงบน Netflix ในเดี่ยวสเปเชียลซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งท่านเรวัชกล่าวตอนหนึ่งในไลฟ์สดว่าผมดูแล้วไม่เข้าท่าไม่สมควรอย่างยิ่งเรามาอาศัยแผ่นดินท่านอยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่ควรมายุ่งเรื่องแนวสอนของพระองค์ท่านอย่าทะลึ่งเรามันชาวบ้านไม่ควรอย่างยิ่งเล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงลืมตัวอีโก้สูงคิดว่าตัวเองเป็นดาราดังแล้วหรอคุณจะรวยเท่าไหร่คุณก็ไม่ได้ไปแจกไปสร้างมูลนิธิช่วยคนยากคนจนพระองค์ท่านเห็นชาวบ้านอยู่กันแบบยากจนเดินป่าเดินเขาเหนื่อยยากทั้งๆที่จะอยู่วังก็ได้ปากเสียไม่เข้าเรื่องต้องดัดสันดานมันครับใครที่ยังศรัทธาอย่าไปซื้อบัตรดูมันไม่เข้าท่าถ้าไปนั่งดูด้วยวันนั้นจะขึ้นไปถีบบนเวทีไม่ให้พูดจบหรอกไม่งั้นก็เอารองเท้าปาใส่เวทีไปเลยซึ่งล่าสุดทางพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรได้ออกมาไลฟ์สดกล่าวถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้งโดยกล่าวในบางช่วงว่าหลังจากที่ผมไปแสดงความคิดเห็นโน้สอุดมรถทัวร์เต็มหน้าบ้านเลยครับผมก็มีความเป็นตัวตนแบบนี้แหละครับเป็นนิสัยที่แก้ไม่หายยามโกรธก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟกรณีที่ผมไปวิพากษ์วิจารณ์คือตอนนี้ผมได้ไปดูคลิปเต็มทั้งหมดของเขาแล้วครับเขาก็เป็นศิลปินที่เหนือกว่าผมเยอะเพราะเขามีแฟนคลับเยอะและเขาร่ำรวยกว่าผมคนติดตามเขาเยอะแต่ผมไม่พอใจตรงจุดที่ตัวเขาเองรู้อยู่แล้วเขาอายุ 55 ปีเขารู้แล้วว่าคำว่าพอเพียงถ้าพวกเราพูดถึงเรื่องพอเพียงแล้วหมายถึงใครคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรผมไปฟังคลิปเต็มแล้วไม่มีคำพูดอะไรที่ผิดกฎหมายแต่เขารู้ตัวเขาเองอยู่แล้วเพราะเจตนาภายในของเขาต้องการแซะใครผมเข้าใจแบบนั้นผมไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องการเมืองและก็ไม่ได้เชียร์พรรคการเมืองไหนและก็ไม่ได้เป็นสาวกของวัดไหนแต่ผมมีความเคารพและศรัทธาในหลวงร.9 พอได้ยินคำว่าพอเพียงแต่เขาพูดคำว่าเขาไม่พอก็ทำให้ผมปี๊ดขึ้นมาเลยครับส่วนคำพูดอื่นก็เป็นคอนเทนต์ของเขาแต่อยากจะบอกว่าช่องทางการทำมาหากินมีตั้งเยอะขอหน่อยได้ไหมครับผมแค่มาปี๊ดแตกตรงคำว่าพอเพียงแต่กูไม่พอซึ่งมีเรื่องเล่นตั้งเยอะแต่ทำไมจะต้องเอาเรื่องนี้มาเล่นเท่านั้นเองครับส่วนประเด็นที่ว่าถ้าผมไปนั่งดูแล้วผมจะขึ้นไปถีบบนเวทีซึ่งผมก็ได้แต่คิดครับคิดได้พูดได้แต่ทำไม่ได้ใจมันไม่ได้หยาบช้าที่จะไปทำแบบนั้นผมจะสู้แต่กับคนที่เป็นภัยกับบ้านเมืองครับ
คือจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรครับ ไปฟังเต็มๆคลิปเต็มๆแล้วเนี่ยไม่มีคำพูดอะไรที่เขา <coughs> ทำผิดนะฮะ ไม่มีคำพูดอะไรที่เขาผิดกฎหมายครับ แต่ว่า เขารู้ตัวเขาเองอยู่แล้วว่าเจตนาภายในเขาเนี่ยเขาต้องการจะแขวะใครอะไรใครอย่างนั้นนะครับ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะฮะผมเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็ผมเองเนี่ย ไม่ได้ไปเป็น อยากจะลงการเมืองผมไม่ลงการเมืองแล้วก็ไม่เชียร์พรรคการเมืองไหนนะครับ ไม่เชียร์พรรคการเมืองไหนนะครับไม่ลงการเมือง แล้วก็ไม่ได้ไปสาวกของวัดไหนนะครับแต่ว่า ผมมีความเคารพและศรัทธา ในหลวงร.9นะครับ พอพูดว่าคำว่า พอเพียงแต่เขาไม่พอ มันก็ปี๊ดขึ้นมาเลยครับมันปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับส่วนคำพูดอื่นตลกอื่น เป็นเรื่องของเขา <coughs> ที่จะหาคอนเทนต์มา ทำมาหากินนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปโยงครับเพียงแต่ อยากจะบอกเขาว่า ช่องทางทำมาหากินมีตั้งเยอะนะครับมีตั้งเยอะคอนเทนต์อะไรจะสร้างเนี่ย มันเยอะแยะเลยขอหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหมครับ ครับขอหน่อยแค่นั้นแหละครับมานะฮะ ขอหน่อย นะครับใจท่านรู้อยู่นะครับอายุจน55แล้วนะครับอายุจน55แล้วใจท่านรู้อยู่นะครับส่วนตัวผมก็ฟังคุณโน้ตนะครับฟังมันตลกดีครับพูดนะฮะเขาจะแขวะคนโน้นแซวคนนี้ผมก็มองว่าเขาเป็นศิลปินตลกครับแต่ว่ามันมาปรี๊ดแตกตรง พูดคำว่าพอเพียงแต่กูไม่พอ มันมีเรื่องเล่นตั้งเยอะแยะทำไมมันถึงจะต้องเอาเรื่องนี้มาเล่นเท่านั้นเองครับ นะฮะ ส่วนไอ้ที่ว่าผมไปนั่งดูแล้วผมจะ ขึ้นไปถีบหรือไปกว้างเนี่ยมันก็ได้แต่คิดครับ คิดได้พูดได้แต่ทำไม่ได้ใจมันไม่ได้หยาบช้าที่จะไปคิดอย่างนั้นแหละครับ นะฮะ ใจผมไม่ได้หยาบช้าที่จะไปคิดอย่างนั้นนะครับ ผมจะสู้แต่ กับคนที่มันเป็นภัยต่อบ้านเมือง
ท่านเรวัชกล่าวต่ออีกว่า ตอนนี้สถานภาพผมก็เป็นคนแก่คนหนึ่งที่เกษียณอายุราชการมาแล้ว แต่ผมก็เคารพของผมใครจะมาก้าวล่วงดูหมิ่นดูแคลนผมไม่ยอมหรอกครับ ใจโน้ตอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ก็ได้ อาจจะพูดก่อนพาไป เราก็ดูรู้อยู่แล้วว่าเขาจงใจสร้างประเด็นสร้างคอนเทนต์
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับ ที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับ น้ำหนัก 360 กรัมบวกๆราคา 199 บาทเท่านั้นนะครับ ของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับ เป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับ เป็น หม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ ดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับที่เด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี2แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่อง freeze มานะใส่ช่อง freeze มานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่อง freeze แหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา1ชุดเนี่ยจะมีถึง10ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชน ได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง EasyYukhon Easy News เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ